ดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดี เอฟ ซี หน่อย
อีซี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยืนตรง ยืนตรง แถวตรง ยกมือขึ้น สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ
คุณถูกครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดี
สวัสดี
เอฟ ซี
เอฟซี
มองกล้องด้วย ทุกคน
ทุกคน
ครับ
ครับ
ผมชื่อ
ผมชื่อ
เด็กชายอะไร
นาย
เด็กชายอะไร
ชานากิ
เด็กชายธนกิจ
นารุน
นามสกุลอะไรนะ
คุณคุณ
วยารุณ ชื่อเล่นชื่อน้องอะไร
เด็กครับ
เจคอบ เมื่อเช้ากินข้าวกับอะไร
เป็นเครื่อง
ปิ้งอึ่ง เอาอีกที เมื่อเช้ากินข้าวกับอะไร ดังๆ
เป็นเครื่อง
เออ ให้ถามหน่อย ตัวอะไรเนี่ย
มาลาย
ม้าลาย อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
สิงโต
สิงโตดังๆ สิงโต
สิงโต
อืม นี่ตัวอะไร
ช้าง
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 อืม ตัวอะไร
งัว
ดังๆ
งัว
อืม ตัวอะไร แกะ โอ้ เก่งเว้ย นี่ยังเวทบอล อะไร
อีลัน
ยีราฟ
อีลัน
เออ ยีราฟ ยีราฟ <laughs> ยีราฟ นี่ตัวอะไร
ไก่
เออ
เอาอะไรกูเกิลจะเอาอะไร
ตัวอะไร
หมา
หมาดังๆ
ว้าว
สุนัข
สุนัข
อืม
สาม
ตัวอะไร
หมา
มีกี่ขา สี่ขา เออ ตัวต่อไป อะไรนี่
แกะ
แพะ
แกะ
อืม เก่งมาก ตบมือตัวเองหน่อย บายบาย เอฟ ซี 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 หน่อย
ดูสิ
<laughs> บายบาย บายบาย บายบาย